พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ เก็บของหายได้ควรคืนหรือไม่อยู่ที่คุณ ในกรณีที่ตัดสินใจคืน สิ่งที่จะได้รับก็คือ 1. ได้เงิน 10% จากทรัพย์สินราคา 30,000 บาท ถ้าราคาสูงกว่านี้ให้เพิ่มอีก 5% หากนำส่งตำรวจจะได้เพิ่มอีก 2.5% เป็นค่าธรรมเนียมแต่ไม่เกิน 1,000 บาท 2. ได้ชื่อเสียง ของตกที่เป็นโบราณวัตถุ ผู้เก็บมีสิทธิ์ได้รับรางวัล 10% จากราคาของวัตถุโบราณชิ้นนั้น เมื่อไม่มีคนมาเอา ของชิ้นนั้นๆ ต้องตกเป็นของแผ่นดิน 3. ได้รางวัล ของมีค่าที่ซ่อนหรือฝังไว้มีผู้เก็บได้และไม่มีผู้ใดอ้างว่าเป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของแผ่นดิน ถ้านำส่งตำรวจจะได้รับรางวัล 1 ใน 3 ของราคาทรัพย์สิน 4. ได้สิทธิ์เป็นเจ้าของ เจ้าของทรัพย์สินไม่มารับคืนภายใน 1 ปีนับตั้งแต่วันที่เก็บได้ กรรมสิทธิ์จะเป็นของผู้ที่เก็บได้ ในกรณีที่ตัดสินใจไม่คืน สิ่งที่จะได้รับก็คือ 1. มีความผิดฐานลักทรัพย์ เก็บของหายได้ แล้วเก็บไว้เป็นของตัวเอง โดยรู้หรือควรรู้ว่าเจ้าของยังติดตามอยู่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์สินหาย เก็บของหายได้ แล้วเก็บไว้เป็นของตัวเอง โดยคิดว่าเจ้าของเลิกตามหาของแล้ว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 วรรค 2 โทษจำคุกไม่เกิน 1.5 ปี ปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ